สวัสดีเช้าวันที่ 1 มีนา 2568 พี่น้องคะ พาพี่น้องมาอยู่นาปังค่ะพี่น้อง โอ้ย หลังจากข่อยไป กทม. 4-5 มื้อเนาะ ข่อยก็คิดฮอดนาปังบักอย่างแรง มื้อวานข่อยก็เข้าสวน มื้อนี้ข่อยก็เลยพาตุ๊เจ้ามาเบิ่งข้าวนาปังของยายธร ตอนนี้ข้าวนาปังของยายธรก็จะได้อายุข้าวก็สิได้อยู่ประมาณ 2 เดือนครึ่งค่ะพี่น้อง 2 เดือนครึ่งนะคะ มีนาแล้วตัวนี้ จักหน่อยก็สิได้ใส่ปุ๋ยรับม่านแล้วตัวนี้พี่น้อง แล้วก็จะเก็บเกี่ยวอยู่ช่วงปลายเดือนมีนาเดือนนี้ล่ะ หรือว่าเป็นต้นเดือนหน้า เดือนเมษาเนาะ มื้อนี้นอนในลางเทื่อก็ได้เกี่ยวปลายเดือนมีนา ลางเทื่อก็ได้เกี่ยวต้นเดือนเมษา แต่ว่ายายธรคิดว่าจะได้เกี่ยวอยู่ประมาณต้นเดือนเมษานะคะ นี่พี่น้อง โอ้ มายามนี่ก็มีแฮงตะเว็นเด้อนั่น ตะวันกำลังขึ้นตอนเช้าพี่น้อง บรรยากาศดีคือเก่าละ บ้านเฮาน่ะมีแฮงยาว เบิ่งสายตาก็มีแฮงยาวนะคะ ปีนี้ก็บ่ได้คิดว่าขี้ร้ายแฮง ก็บ่ได้งามแฮงจนสวดเนาะพี่น้องเนาะ งามหลายเลยถอมสิโตน มาเบิ่งทางนี้ค่ะพี่น้อง โอ้ ทางนี้ มันคืองามแต่ว่าทางนี้เพิ่นใส่ปุ๋ยบ่ ก็สวย ก็สวยงามนะคะ ข้าวก็ได้อายุหลายมากเพียงพอแล้วเนาะพี่น้องเนาะ นอนนี่วังหันฝนตกซะแล้ว วังยายธรไปกรุงเทพฯ วังหันฝนตก <laughs> ชัยโยเลยชาวนา ฝนตกใส่ไฮ่ พญายายธรว่าตกมื้อหนึ่งกับคืนหนึ่งหมดตัวเฒ่า ว่าซั่นว่า เราโทรไปหายายธรแล้วว่า เอาคือมาดีแท้ สำหรับยายธรว่านั่นนะ ก็เลยมีแฮงยาวนะคะ ชาวนาที่แบบว่าช่วงนี้ล่ะพี่น้องก็จะมีฝน ก็จะมีฝนมาช่วยทุกปี เฮ็ดให้ข้าวเฮานี่งามขึ้น มีแฮงขึ้นจังซี่แหมพี่น้องคะ ฮ่า มีแฮงเลย เบิ่งลักษณะต้นข้าวแล้วเนาะพี่น้อง ยายธรสิป้ายเบิ่ง สิจับเบิ่ง สังเกตดูนะคะ คันเฮาจื่อมื้อจื่อเว็นในการอันหว่านข้าวมื้อใดบ่ได้ เฮาก็เบิ่งลักษณะต้นข้าวว่าส่ำใดเนาะ สิพอหว่านปุ๋ยรับหมาก อันนี้ก็ใกล้แล้วนะคะ ตามที่ยายธรเบิ่งของข้าวของยายธรนี่พี่น้อง ข้าวเริ่มจะย่างปล้องนิดนึง อีกบ่โดนค่ะพี่น้องค่ะ ยายธรก็จะได้หว่านปุ๋ยนี่ จะได้เสียเงินตัวนี้ <laughs> เสียเงินซื้อปุ๋ยมาหว่านข้าวตัวนี้ รับรวงนะคะ ดูรวมๆแล้วก็โอเคอยู่นะคะ ถ้าถอกออกรวง ถ้าเบิ่งผลผลิตนำเด้อพี่น้องเด้อ ปีนี้ก็ได้ จะได้หลายส่ำใดนะ ข้าวเหนียวอีเตี้ยแดงเล้าแตกนะคะ ท่งนี้นะคะ